นะคะ พิมพ์ขนมนะคะ ตัวนี้พิมพ์ไก่เผาแล้ว ตัวนั้นพิมพ์ M ยังไม่ได้เผานะคะ เอาแบบไหนแจ้งได้เลยนะคะ เอาพิมพ์ M หรือพิมพ์ไก่เผานะคะ นี่หน้าตาเขาจะประมาณนี้นะคะ ดีเหมือนกันค่ะ ดีทั้งคู่เลยนะคะ สะดวกแบบไหนแจ้งได้เลย พิมพ์ไก่ 28 หลุมเท่ากัน ขนาดเท่ากันนะคะ สวัสดีค่ะ ร้านสิงห์ไทยคิทเช่นจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ มาดูวันนี้มีอะไรให้เรา รีวิวบ้างนะคะ อันนี้ เตาเครปญี่ปุ่นนะคะ ชุด1เตานะคะ คาดว่าน่าจะเป็นชุด1เตานะคะ ตัวนี้เป็น เตาขนมไข่ นะคะ ฐานสแตนเลสหูของ ฝานะคะ เป็นฝาสแตนเลสหูจับสแตนเลสนะคะสำหรับฝาขนมนะคะ ตัวนี้ ชุดเตาขนมครกนะคะ เตาขนมครกชุด2เตาฐานสแตนเลสนะคะพิมพ์ M ฝาเกรดเดียวกัน นะคะ ตัวนี้เราจะทำเป็นคลิปนะคะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นคลิปลงให้ชมนะคะ รีวิวงานจากทางร้านค่ะ มีอุปกรณ์หลายรายการเลยนะคะ ที่เป็นเมนของเราก็คือจะเป็นเตาเครปญี่ปุ่นค่ะนะคะ งาน เตาเครปญี่ปุ่นเตาสแตนเลสของเรานะคะ หน้ากระทะที่เป็นเหล็กนะคะ จะเป็นตัวสินค้าหลักของเราเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็น เตาขนมครกที่รองลงมานะคะ ขนมครกก็มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบเช่นกัน มีทั้งบังลมเหล็กแล้วก็เป็นกล่องสแตนเลสค่ะ แล้วก็จะมีเป็นกระทะโรตีนะคะ กระทะโรตี ตัวนั้นกระทะโรตี นะคะ กระทะโรตีก็จะมี ฐานให้เลือกหลากหลายรูปแบบ หรือว่าเอาแค่กระทะเหล็กอย่างเดียวก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราลงเป็นคลิปนะคะ ให้ชมนะคะ ของงานแต่ละตัวนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นคลิปรีวิวงานจากร้านนะสิงห์ไทยคิทเช่นจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ชุดเตาเครปญี่ปุ่นพร้อมใช้งานเป็นชุดนี้ค่ะ เรามีหลากหลายรูปแบบนะคะ2เตา1เตานะคะ มีหลายแบบไปเลือกดูก่อนได้เลยนะคะ เป็นชุดนี้นะคะ วันนี้ชุดนี้ นะคะ ขนาดเลือกได้นะคะ มี12นิ้วแล้วก็14นิ้วนะคะ ในคลิปจะเป็นขนาด14นิ้วช่างค่ะขยับมาตรงนี้นิดนึงค่ะ โอเค ในคลิปนี้เป็นขนาด 14 นิ้วนะคะ แบบที่ สามารถเปิดหน้ากระทะได้นะคะ ตัวกล่องที่เห็นจะเป็นกล่องสแตนเลสนะคะ ซึ่งสแตนเลสราคาจะสูงกว่าวัสดุอื่นนะคะ แต่ว่าความสวยงามความทนทานนะคะ สวยงามกว่าทนทานกว่าแน่นอนนะคะ แล้วก็ระยะยาวนะคะ ใช้ไปไม่ดำไม่เป็นสนิมนะคะ ขนมร้านของเราก็จะดูสะอาดสะอ้านนะคะ สำหรับตัวหน้ากระทะนะคะ เราทำให้เรียบร้อยสวยงามพร้อมใช้งานแล้วนะคะ สามารถเริ่มต้นใช้งานได้เลยนะคะ ขัดมาให้แล้วลื่นๆนะคะ จากโรงงานนะคะ เริ่มต้นใช้งานได้เลยค่ะ เพราะว่าทุก แพทเทิร์นทำมามาตรฐานแล้วนะคะ โดยเฉพาะหน้ากระทะก็ทำมาสวยแล้วค่ะ ได้ของไปก็สามารถเผา ตัวหน้ากระทะนะคะ ตัวเหล็กนี้ถ้าเขาโดนความร้อนนะคะ สีก็จะเข้มขึ้นนะคะ เป็นธรรมชาติของเหล็กของตัวเนื้อวัสดุนั่นเองนะคะ เราจะมีคู่มือการใช้งานเบื้องต้นให้นะคะทำตามนั้นได้เลยนะคะ หรือว่ามีสูตรอยู่แล้วก็สามารถทำตามวิธีของผู้ใช้งานได้เลยค่ะ ตัวกล่องตัวนี้เป็นสแตนเลส หน้ากระทะเป็นเหล็ก หน้ากระทะเลือกได้ว่าจะเอาแบบที่เปิดได้ หรือเอาแบบที่เปิดได้แบบนี้ หรือเอาแบบธรรมดาที่เปิดไม่ได้ สามารถแจ้งได้วัสดุตัวเดียวกันทั้งหมดนะคะ ถ้าชอบแบบไหนสามารถแจ้งได้ค่ะนะคะ มีให้เลือกทั้งสองรูปแบบตัวนี้แพทเทิร์นงานไส้แก๊สด้านในนะคะ วาล์วนะคะ เป็นวาล์วหมุน เรามียางรองขาเตาให้แบบนี้ ถ้าเอาเตาอย่างเดียวนะคะ ก็จะได้แบบนี้แหละค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ เรียกว่าเตาหนึ่งใบ เอาเตาอย่างเดียวก็ได้ หรือจะเอาเป็นชุดพร้อมใช้งานที่ทางร้านจัดให้ก็ได้นะคะ ชุดนี้เป็นชุดหนึ่งเตาก็จะมีเตาหนึ่งตัวขนาดตามแบบที่เลือกนะคะ เกียงไม้หมุน อุปกรณ์ช่างไล่มาได้เลยค่ะ มีเกียงแซะขนมคละไซส์ไปนะคะ2ชิ้น แล้วก็ไม้หมุน แบบนี้ไปนะคะ แล้วก็จะมีชุดสายค่ะ ชุดสายพ่วงแก๊สนะคะ สำหรับเตาหนึ่งตัวนะคะ ทางร้านจัดให้นะคะ พร้อมใช้งานนะคะ สายเม็ดครึ่งหนึ่งเส้นนะคะกิ๊บอย่างดี2ตัว ค่ะ แล้วก็หัวปรับแรงดันต่ำนะคะ เป็นแรงดันที่เหมาะสมใช้ควบคู่กันกับตัวเตาขนมของเรานะคะ เป็นรุ่นเกลียวทองเหลืองค่ะ สามารถพ่วงกับถังได้ทุกไซส์นะคะ เล็กกลางใหญ่ใช้ได้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ในชุดนี้จะพิเศษขึ้นนะคะ ก็คือว่าจะมีเป็นเครื่องปาด นะคะ เป็นงานลิขสิทธิ์นะคะ เครื่องปาดสแตนเลส1ตัวค่ะ สำหรับเครื่องปาดนะคะ เราจะจัด เป็นไซส์เดียวกันกับเตาไปให้นะคะ เพื่อที่จะได้ใช้ควบคู่กันนะคะ ถ้าสั่งเป็นชุดเตา 12 นิ้ว ตัวเครื่องปาดที่ไปด้วยกันก็จะเป็นไซส์เดียวกันค่ะ เพราะว่าเขาต้องใช้เป็นไซส์ที่ควบคู่กันนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็คือเครื่องปาด 14 นะคะ ไปควบคู่กันแบบนี้ค่ะ ตัวนี้สำหรับชุด 1 เตานะคะ ชุด 1 เตาที่มีเครื่องปาดด้วย 1 ตัวค่ะ ถ้าถูกใจชุดนี้นะคะ สามารถแคปภาพไว้นะคะ แล้วติดต่อเรามาได้เลยค่ะ ในส่วนของการรับประกันนะคะ เรารับประกันวาล์วให้ 1 เดือน ระยะยาวเก็บประวัติการสั่งซื้อไว้นะคะ เพื่อรับส่วนลดค่าอะไหล่ในระยะยาวนั่นเองค่ะ เพราะว่าอะไหล่บางรายการเราจะแยกขายให้เฉพาะลูกค้าเก่าที่มีประวัติการสั่งซื้อเท่านั้นนะคะ ชุด 1 เตา ถูกใจแคปภาพไว้แล้วติดต่อเรามาได้เลยนะคะ สั่งวันนี้เราส่งของให้รอบพรุ่งนี้ค่ะ ต่อไปเป็น เตาขนมไข่นะคะ ตัวนี้ นะคะ เตาขนมไข่ลายรวม ที่ต้องเรียกว่าลายรวมด้วย เพราะว่าเราเลือกเป็นพิมพ์ที่มีลาย2แบบในพิมพ์เดียวนะคะ มีทั้งมะยมแล้วก็มะเฟืองในพิมพ์เดียวกันนะคะ ซึ่ง ตัว กล่องแก๊สนี้เลือกได้นะคะ จะเอาแบบเป็นกล่องสแตนเลสแบบนี้เลยไหม หรือเรามีอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเป็นวงกลมที่เราเคยทำเป็นคลิปให้ชมแล้วนะคะ ตัวนั้นจะเรียกว่าบังลมเหล็กนะคะ บังลมเหล็กราคาก็จะเบาลงนะคะ ตัวนี้ก็จะราคาแรงกว่านะคะ แต่ เรื่องของ อายุการใช้งานสแตนเลสก็จะดีกว่า เพราะว่าใช้ไประยะยาวเขาจะไม่ดำนะคะ แต่ว่าตัวเหล็กนั้นถ้าใช้ไปแล้วสักพักเขาจะเริ่มดำเริ่มเป็นสนิมแล้วจะทำให้อาหารของเราเตาของเราดูไม่สะอาดสะอ้านนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของผู้ใช้งานเรามี ไว้คอยบริการทั้งสองแบบเลยนะคะ สามารถเลือกได้ค่ะ ตัวกล่องนะคะ กล่องสแตนเลสมีไส้แก๊สด้านในเรียบร้อยนะคะ มียางให้แบบนี้นะคะ ถ้าเอาเป็นชุดกล่องสแตนเลสนะคะสำหรับเตาขนมไข่นะคะ พิมพ์ของเราขนาด 12 นิ้วนะคะ เป็นลายรวม ที่ขายของก่อน
หันจะว่าได้ใส่
มาต่อค่ะ สำหรับงานเตาแก๊สทำขนมนะคะ จากที่ร้านนะคะ เรามีรับประกันให้นะคะ ลูกค้าทุกคน 1 เดือนนะคะสำหรับ ตัววาล์วแก๊สนะคะ แล้วก็ลูกค้าที่มีประวัติการซื้อขายกันก็สามารถรับส่วนลดค่าอะไหล่ในระยะยาวได้นั่นเองนะคะ เพราะว่าอะไหล่ บางรายการเราจะแยกขายให้เฉพาะลูกค้าเก่าเท่านั้นนะคะ เพราะว่าลูกค้าที่มีประวัติของสินค้านะคะ หรือว่ามีประวัติการซื้อขายการใช้งานของที่ร้าน เราก็จะแน่ใจว่า อะไหล่ที่เราจัดให้ไปนะคะ สามารถใส่ได้แน่นอนกับเตาของเรา เราสามารถเช็คได้นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เรามีคู่มือการใช้งานเบื้องต้นให้นะคะ แล้วก็มีใบรับประกันจากทางร้านให้นั่นเองค่ะ มาได้เลย พี่ ของมาส่ง ไปอย่างนี้เลยไม่พัก <laughs> พี่แปลตังมา จ่ายค่าของส่งด้วย พิมพ์ขนม พิมพ์ก็จะได้ดูไปด้วยกัน วางได้เลยค่ะ
วางเลย
วางเลยค่ะ
นักบักคักตัวนั้น
หนักบักคัก
ครับผม
อันนี้พิมพ์ขนมครกป๊าด
นี่แหละครับนักบักคักเลยเอาว่างเอาครับ
พิมพ์ขนมครกหนักมาก หนักบักคัก
อืม
ค่าส่งเท่าไหร่
สองกัน เป็นได้อุ้ม
มักหยอกแท้
เป็นจะสร้าง แล้วไปฟังใจ
พี่เอาM100ให้เผื่อนนำเด้อ เตาขนมไข่ ตัวนี้เตาขนมครก เตาขนมครกตัวนี้เป็นรุ่น ปกติของทางร้านอยู่แล้ว นะคะ ก็คือของเอ็ม
ครับ ครับ
จ่ายค่าส่งเขาไหมนะ ค่าส่ง
160
160 บาท มา อ่ะ ตัวนี้ต่อ มาต่อตัวนี้ให้เสร็จค่ะ เตาขนมไข่เนาะนะคะ 20 ดอก ลายรวม พิมพ์เหล็กหล่อยังไม่ได้เผา ถ้าโดนความร้อนแล้วสีจะดำเข้มขึ้นกว่านี้นะคะ มีคู่มือการใช้งานเบื้องต้นให้เผาตามนั้นได้นะคะ หรือเผาเป็นอยู่แล้วก็ทำตามวิธีที่สะดวกได้เลยนะคะ ฝาของเราจะเป็นรุ่นนี้นะคะ ทั้งหมดสำหรับเตาขนมที่มีฝานะคะ จะให้ไปเกรดเดียวกันเลยมาตรฐานเดียวกันก็คือ หูจับสแตนเลสแบบนี้ ฝาสแตนเลส1ชิ้นแบบนี้ค่ะนะคะ ถ้าเอาแค่เตาอย่างเดียวแบบนี้เลย อันนี้คือเตาอย่างเดียวนะคะ ได้ทั้งหมดนี้นะคะ หรือจะเอาชุดสายด้วยนะคะ ก็สามารถแจ้งได้ค่ะนะคะ ชุดสายเราก็จัดไปให้สำหรับเตา1ตัวแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นชุดสาย มาตรฐานของที่ร้านนะคะ ถ้าเตาหนึ่งตัวเราก็จะจัดแบบนี้ให้ค่ะ นะคะ ชุดสายแจ้งได้นะคะว่ารับหรือไม่รับนะคะ ถ้าไม่รับก็เอาไปใส่กับชุดสาย แล้วก็หัวปรับที่มีอยู่แล้วได้เลยนะคะ หัวปรับ ต้องเป็นแรงดันต่ำเท่านั้นนะคะ ให้เช็คดูก่อนว่าเป็นแรงดันที่สามารถใช้ควบคู่กันได้หรือไม่นะคะ เพื่อประสิทธิภาพที่ดีในการใช้งานแล้วก็ความปลอดภัยในการใช้นะคะ หรือเอาชุดนี้ก็สามารถแจ้งได้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ พิเศษขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ก็คือเป็น ลูกค้ารับเป็นแผ่นกระจายความร้อนด้วยนะคะ ตัวนี้แล้วแต่ผู้ใช้งานเลยนะคะว่าต้องการที่จะใช้เป็น อะไหล่ตัวไหนบ้างเพิ่มเติมก็สามารถแจ้งได้เลยค่ะนะคะ ขอซื้อเป็นแผ่นกระจายความร้อนเพิ่มลงไปในเตานะคะ ตัวนี้ถ้าเป็นสูตรที่ต้องใช้นะคะแล้วก็ต้องการที่จะซื้อเพิ่มก็สามารถแจ้งได้ แต่ว่าในชุดเราจะไม่ได้มีแผ่นกระจายความร้อนไปให้นะคะ แต่ถ้าต้องการที่จะซื้อเพิ่มเติมเป็นตัวไหนสามารถแจ้งได้แล้วก็ส่งพร้อมกันได้เลยนะคะ ถ้าถูกใจเป็นเตาขนมไข่นะคะ กล่องสแตนเลสแบบนี้นะคะ สามารถแคปภาพไว้แล้วติดต่อเรามาได้เลยค่ะ เรามีบริการจัดส่งให้นะคะ ถึงบ้านแล้วก็สั่งวันนี้เราส่งให้รอบพรุ่งนี้นะคะ มาได้เวลาพอดีนะคะ เราจะได้ดูไปพร้อมกันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นพิมพ์ขนมครกนะคะ ที่เรา เป็นงานพิเศษที่เราเอามาเพิ่มเติมไว้คอยที่จะบริการกับลูกค้านะคะ ก็คือพิมพ์ที่เผาแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นอีกเกรดหนึ่งนะคะ ที่จะราคาสูงกว่าที่เราขายอยู่นะคะ ตัวนี้เป็นพิมพ์เผา นะคะ แล้วก็จะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งเลยนะคะ ปกติแล้วเรา จะขายเป็นตัวนั้นนะคะ ก็คือ M นะคะ M 28หลุมยังไม่ได้เผานะคะ ตัวนี้ถ้าจะเอาแบบดีขึ้นเลยนะคะ เอาอยากได้แบบดีขึ้นเลย แล้วก็เผาแล้วด้วยนะคะ ก็เป็นตัวนี้เลยนะคะ เราหามาให้นะคะ ถ้าเหล็กเขาเผาแล้วสีเขาจะเข้มแบบนี้นะคะ เป็นของไก่นะคะ ตัวนี้เป็นเกรด A เป็นงานดีเลยค่ะนะคะ ราคาก็จะสูงกว่าตัวนี้แล้วแต่ความสะดวกนะคะ สะดวกที่จะใช้เป็นเกรดไหนนะคะ ก็สามารถเลือกได้แต่ว่าขออนุญาตแจ้งก่อนว่า ถ้าเป็นเตาขนมครกเราก็จะเป็นการจัดตัวพิมพ์มาตรฐานเดิมให้นะคะ แต่ว่าถ้าจะเปลี่ยนพิมพ์ขนมครกที่อยู่ในแต่ละชุดเป็นไก่เผานะคะ ก็สามารถแจ้งได้เลยว่าเปลี่ยนพิมพ์เป็นไก่เผา แล้วก็เพิ่มเงินตามที่ทางร้าน เดี๋ยวทางร้านจะแจ้งว่าจะต้องเพิ่มเงินนะคะ เป็นชิ้นละเท่าไหร่นะคะนะเราก็จะเปลี่ยนพิมพ์ที่อยู่ในชุดนั้นเป็นตัวนี้ให้เป็นเกรดนี้ให้นะคะ ตัวนี้ก็ ขออนุญาตแจ้งลูกค้าแบบนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้แบบ งานมาตรฐานนี้ นะคะ มา เดี๋ยวเราจัดเป็นเตาขนมครกให้ชมนะคะ ช่างคะเอาตัวพิมพ์ M กับ พิมพ์ตัวนี้มาเทียบกันให้ลูกค้าชม เอามาวางใกล้ๆกันจะได้ ให้เลือกแบบนี้นะคะ ในตอนนี้นะคะ ให้เลือกแบบนี้ก็คือปกติแล้วที่เราขายทำเป็นชุดเป็นชุดราคาที่เราทำจะเป็นพิมพ์ M 28 หลุมยังไม่ได้เผา นะคะ ถ้าไม่ได้สั่งพิเศษเราก็จะจัดเป็นตัวนี้แหละให้นะคะ แต่ถ้าต้องการที่จะเปลี่ยนแล้วก็เพิ่มเงิน เปลี่ยนเป็นพิมพ์ไก่ นะคะ คนละยี่ห้อกันนะคะ พิมพ์ไก่ ตัวนั้นพิมพ์ M พิมพ์ไก่ เผาแล้ว นะคะ สามารถแจ้งได้เราจะเปลี่ยนพิมพ์ในชุดให้นะคะ ดูความแตกต่าง อันนี้เผาแล้ว อันนี้ยังไม่ได้เผานะคะ แล้วก็ความหนา ของเหล็ก ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะหนาแล้วก็มีน้ำหนักเยอะกว่าไหมคะช่าง
ใช่ครับ
ลองยกดูมันจะ รู้สึกถึงความแตกต่างว่าตัวงานตัวนั้นนะคะ น้ำหนักจะเยอะกว่า ตัวนี้ก็จะเบาแล้วก็เหล็กจะบางกว่านะคะ แล้วแต่ความสะดวกสามารถใช้ประกอบอาชีพได้เหมือนกันค่ะ นะคะ ต้องการแบบไหนแจ้งทางเราได้เลยนะคะ มาเดี๋ยวเราจะจัดเป็นชุดให้ชมค่ะ ชุดเตาขนมครกของเรา นะคะ ตัวนี้นะคาดว่าน่าจะเป็นชุด2เตา มาค่ะ เตาขนมครก นะคะ กล่องสแตนเลสนะคะ เรามีกล่องสแตนเลสแล้วก็มีบังลมเหล็กให้เลือกนะคะ กล่องเราจะเป็นกล่องเดียวแบบนี้นะคะ กล่องที่ติดกันไม่มีนะคะ ตัวนี้เป็นชุด2เตานะคะ ที่จะจัดให้ชมในวันนี้นะคะ มียางรองขาเตาให้ด้านในมีไส้แก๊สให้เรียบร้อยวาล์วนะคะ เป็นวาล์วหมุนแบบนี้ไปนะคะ รับประกันวาล์วให้1เดือนนะคะ ระยะยาวมีประวัติการซื้อขายกันนะคะ ก็สามารถรับส่วนลดค่าอะไหล่ได้นั่นเองสำหรับอะไหล่แก๊สนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นลูกค้าเก่าที่มีประวัติการซื้อขายกัน เราสามารถเช็คประวัติสินค้าได้นะคะ เราก็จะสามารถจัดอะไหล่ที่ตรงรุ่นให้ได้นั่นเองนะคะ เราก็จะมั่นใจว่าอะไหล่ที่เราจัดไปสามารถใส่ได้กับเตาของเรานะคะ สามารถใส่ได้กับงานของร้านแน่นอนนะคะ วาล์วแก๊สนะคะ หากมีการแยกไปสามารถใส่ ตามวิธีนี้ได้เลยนะคะ เตาขนมครกเราจะประกอบตามคำสั่งได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ มีความต้องการ1เตานะคะ เราขายเริ่มต้นตั้งแต่1เตาหรือเอาเฉพาะเตาตัวนี้อย่างเดียวไม่เอาอย่างอื่นก็สามารถ ซื้อเฉพาะตัวนี้ได้เช่นกันนะคะ1เตา2เตา3เตาสามารถเลือกได้นะคะแล้วก็ชุดสายพ่วงแก๊สนะคะ3เตา4เตาสามารถแจ้งได้เช่นกันค่ะเราก็จะประกอบงานให้ตาม คำสั่งของลูกค้านั่นเองนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะตัวงานเตาขนมครกนี้ถ้าสะดวกที่จะเดินทางมารับเองเรา ขอให้ลูกค้านะคะมีการ ติดต่อกับทางร้านนะคะแล้วก็มีการ pre-order ไว้ล่วงหน้าด้วยเพราะว่า ด้วยงานเขาต้องใช้เวลาในการจัดอะไหล่นะคะในการประกอบนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นจัดอะไหล่เป็นพิมพ์เป็นฝาเป็นวาล์วอะไรต่างๆให้ครบชุดนะคะตามความต้องการแล้วก็ต้องต่อชุดสายนะคะตามรูปแบบที่ลูกค้าเลือกไว้รอนั่นเองนะคะถ้าไม่ได้มีการแจ้งล่วงหน้าหรือไม่ได้มีการจองล่วงหน้านะคะสั่งประกอบล่วงหน้าแล้วมาเลยนะคะอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการรอนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวนี้ต้องใช้เวลาประกอบ สำหรับชุดเตา ขนมครก2ตัวฐานสแตนเลสนะคะก็รับกล่องตัวนี้2ใบยางครบวาล์วครบแบบนี้นะคะแล้วก็จะเป็นพิมพ์ขนมครกค่ะ พิมพ์ขนมครก2ชิ้นนะคะ พิมพ์มาตรฐานที่ทางร้านจำหน่ายในแต่ละชุดทุกชุดจะเป็นพิมพ์ M แบบนี้นะคะพิมพ์ M แบบนี้ไป2ชิ้นค่ะ จะเป็นพิมพ์ M แบบนี้ พิมพ์ M ยังไม่ได้เผา นะคะถ้าราคานี้ จะได้พิมพ์ M เป็นพิมพ์ใหม่ยังไม่ได้เผานะคะให้ไปเผาก่อนที่จะเริ่มต้นใช้งานนะคะถ้าเขาโดนไฟแล้วสีจะเข้มขึ้นนะคะ แล้วก็ ในตอนนี้นะคะ เราขออนุญาตแจ้งคำสั่งพิเศษเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะคะช่างเอาเป็นพิมพ์ไก่นะคะเอาเป็นพิมพ์ไก่มาให้ลูกค้าชมค่ะพิมพ์ไก่ เดี๋ยวอย่าเพิ่งยกออกจะได้วางเปรียบเทียบกันให้ชมนะคะว่างานเป็นแบบไหนนะคะจะได้ดูไปพร้อมกันเลยสำหรับลูกค้าที่ต้องการที่จะได้เกรดที่ดีขึ้นนะคะเกรดงานที่ดีขึ้นสำหรับพิมพ์ขนมนะคะ อยากได้เป็นพิมพ์ไก่แล้วก็เป็นพิมพ์ที่เผาแล้วนะคะเราก็มีมาไว้คอยบริการเช่นกันนะคะสามารถสั่งเพิ่มได้สั่งเพิ่มเติมได้เลยว่าพิมพ์ในชุดเปลี่ยนเป็นพิมพ์ไก่ นะคะเปลี่ยนเป็นพิมพ์ไก่เผาเราจะเปลี่ยนจาก เป็นพิมพ์มาตรฐานของเราเราจะเปลี่ยนออกแล้วก็จะจัดเป็นพิมพ์ไก่ให้กับท่านนะคะ พิมพ์ไก่พี่เอาอันที่มันไม่เปื้อนดินมาโชว์หน่อยสิ อันนี้มันเปื้อนดินมันมอมแมมมากเลย พิมพ์ไก่เผามามา เวลาที่เขาจะทำก็ต้องผ้าเนาะผ้ากลมๆมาหมุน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 จนเงานะคะ ก่อนที่เราจะหยอดให้เขาลื่นๆแต่ด้วย เนื้อสัมผัสรู้สึกถึงความเขาจะมีความลื่นเนาะ อันนี้มันก็มีรอยกระดาษมันไม่สวยเอาสวยๆนะเอาใบนั้นมา เอาใบสวยๆมาให้ลูกค้าดูมันยังไม่ได้เช็ดเพิ่งมาใหม่ๆเพิ่งมาใหม่ๆเลยอันนี้แหละ เอาเหมือนกันไม่แตกต่างกันเลย ดูความหนา อันนี้ก็คือพิมพ์ M ที่เราขายอยู่นะคะแล้วก็เป็นพิมพ์เกรดที่ดีขึ้น สำหรับพิมพ์ไก่นะคะ เอามาวางตรงนี้ให้หน่อยค่ะจะเป็นชุดพิมพ์ไก่ ไม่งงนะคะก็คือว่าถ้าเอาชุดปกติก็ได้พิมพ์ M ไปนะคะหรือว่าต้องการที่จะเอาพิมพ์ไก่นะคะก็เพิ่มเงิน นะคะทุกอย่างเหมือนกันแตกต่างกันที่พิมพ์จะเอาพิมพ์อันไหนนะคะแค่นั้นนะคะ นี่พิมพ์ไก่ใส่แล้ว นะคะตัวนี้พิมพ์ไก่นะคะเผาแล้ว ยิ่งเอาผ้าถูๆเช็ดๆก่อนที่จะหยอดนะคะยิ่งจะลื่นนะคะแล้วก็ ผิวสัมผัสก็มีความเนียนนะคะ เอา ตลับเมตรมาวัดให้ลูกค้าชมด้วย นะคะตัวนี้เพิ่งมาใหม่นะคะของเพิ่งมาเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะก็ถ่ายให้กับลูกค้าทุกคนได้เห็นนะคะว่าเพิ่งมาวางลงเมื่อสักครู่นี้ก็รีบถ่ายมาแจ้งกับลูกค้า ของเราเลยนะคะว่าเรามีตัวนี้นะคะไว้คอยบริการแล้ว28หลุม28นะ28หลุม ขนาด
13 นิ้ว
13 นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็คือสเปคนะคะเราต้องแจ้งรายละเอียดด้วยนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าพิมพ์ขนม มีหลายยี่ห้อมีหลายรูปแบบแล้วก็มีแบบหลายหลุมนะคะแล้วก็มีหลายขนาดด้วยนะคะซึ่ง เขาจะไม่มาตรฐานเดียวกัน ทุกอันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่ลูกค้าซื้อแค่กล่องหรือว่าบังลมไปใส่พิมพ์ขนมเองตัวนี้ทางเราจะ เน้นเลยว่าถ้าใส่ไม่ได้เราไม่รับคืนนะต้องแน่ใจก่อนว่าตัวกล่องแก๊สของเราสามารถไปใส่กับพิมพ์ของคุณได้นะคะเพราะว่าลูกค้าบางท่านก็อาจจะยังไม่ได้มีความ รู้ในเรื่องของว่าพิมพ์มีกี่ชนิดมีกี่ขนาดมีกี่ไซส์มีกี่หลุมนะคะเพราะว่าพิมพ์แต่ละที่ขนาดไม่เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะมีความกังวลว่าถ้าเอาแค่เตาเราไปเราก็ไม่มั่นใจว่าจะใส่กับพิมพ์ของคุณได้พอดีไหมนะคะเพราะว่าเราไม่อยากมีปัญหานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าต้องการซื้อแค่เตาไปใส่ของพิมพ์ของคุณวัดขนาดให้ดีก่อนให้แน่ใจก่อนที่จะ ใช้บริการกับทางร้านนั่นเองนะคะ อันนี้พิมพ์ไก่สวยๆแบบนี้นะคะ ถ้าเอาเป็นชุดพิมพ์ไก่ก็จะหน้าตาแบบนี้ค่ะ เผาแล้วแล้วก็พร้อมเริ่มต้นใช้งานนะคะ ชุดสาย นะคะ ถ้าเป็นชุด2เตามีชุดสาย ชุดสายสำหรับเตา2ตัวเราบริการต่อให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานก็คือว่าเราคิดแค่ค่าอะไหล่นะคะ ไปใส่กับถังแก๊สแล้วก็เริ่มต้นเปิดใช้งานได้เลยค่ะ มาตรฐานแบบนี้ไป ของในร้านนะคะ เป็นของใหม่แกะกล่องทุกชิ้นค่ะ ใส่ตัวแยกใส่อะไหล่แก๊สให้ครบแบบนี้นะคะ สามารถ เริ่มต้น ต่อกับเตาขนมเอาไปใส่ถังแก๊สได้ทุกไซส์นะคะแล้วเริ่มต้นประกอบอาชีพได้เลยค่ะ แล้วก็ฝาค่ะช่าง ฝาก็มาตรฐานเดียวกันนะคะ เป็นฝาสแตนเลสนะคะ ฝาสแตนเลสแบบนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นชุดเริ่มต้นนะคะ ชุด2เตาแบบนี้นะคะ ไม่มีที่กั้นลมมีแค่เตาแล้วก็ชุดสายนะคะ แล้วก็ขออนุญาตแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับเตาขนมครกทุกชุดนะคะ ไม่มีแผ่นกระจายความร้อนนะคะ สำหรับแผ่นกระจายความร้อนตัวนี้จำเป็นมากน้อยก็ขึ้นอยู่กับ เทคนิคการทำขนมของแต่ละคนนะคะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ไม่มีถูกไม่มีผิด เพราะว่าเทคนิคของเราไม่จำเป็นต้อง อาศัยความร้อนจากแผ่นกระจาย หรือว่าเทคนิคของเราต้องใส่นะคะ ตัวนี้ในชุดเราไม่มีอยู่แล้วนะคะ ถ้าต้องการที่จะใช้นะคะ สามารถขอซื้อเพิ่มเติมได้ตามความสะดวกนะคะ แจ้งทางร้านได้เลยค่ะ สามารถส่งพร้อมกันได้สำหรับแผ่นกระจายความร้อนนะคะ ฝากไว้แค่นี้ก่อนสำหรับชุดเตาขนมครกค่ะ ถ้าถูกใจเป็นชุดนี้นะคะ แล้วก็ เอาพิมพ์ที่เป็นไก่เผาแบบนี้นะคะ ก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะ ว่า เอาพิมพ์ไก่เผานะคะ ถ้าไม่แจ้งก็จะได้เป็นพิมพ์มาตรฐานของเราก็คือพิมพ์ M ยังไม่ได้เผานะคะ ราคาต้องแตกต่างกันแน่นอน เพราะว่าของเขาคนละเกรดกันนะคะ ลูกค้าสะดวกในราคาไหนในเกรดไหนสามารถแจ้งได้เลยค่ะ เรามีไว้คอยบริการแล้วในตอนนี้นะคะ แคปรูปไว้นะคะ แล้วก็ทักมาได้เลยค่ะ สั่งของวันนี้เราส่งของให้พรุ่งนี้เลยนะคะ เพราะว่าเรามีสต็อกนะคะ เราตัดรอบส่งของทุกวันนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่จะมารับเองนะคะ อย่าลืมติดต่อแจ้งนะคะ แจ้งประกอบกับทางร้านล่วงหน้าก่อนอย่างน้อย1ชั่วโมงหรือ1วันก็ได้นะคะ ก่อนที่จะเดินทางมารับนะคะ เราจะได้มีการประกอบเตาไว้รอนะคะ นะคะ พิมพ์ขนมนะคะ ตัวนี้พิมพ์ไก่เผาแล้ว ตัวนั้นพิมพ์ M ยังไม่ได้เผานะคะ เอาแบบไหนแจ้งได้เลยนะคะ เอาพิมพ์ M หรือพิมพ์ไก่เผานะคะ นี่หน้าตาเขาจะประมาณนี้นะคะ ดีเหมือนกันค่ะ ดีทั้งคู่เลยนะคะ สะดวกแบบไหนแจ้งได้เลย นี่พิมพ์ไก่ 28 หลุมเท่ากัน ขนาดเท่ากันนะคะ